คนดีผีคุ้มฮะนี่ครับของจริงฮะ กันจอมพลังติดอยู่ในน้ำครับหิวน้ำมากปรากฏ อยู่ๆท้ายรถเบนซ์ก็เด้งขึ้นมามีน้ำเต็มเลยฮะนี่ลองไปฟังดูครับ
จากทางด้านหน้าที่อยู่ห่างไกลเป็นกิโลกิโลเนาะตรงจุดปลายทางอ่ะเขาก็บอกว่าน้ำหมดอาหารหมดให้ชาวบ้านหมดแล้วเราก็เลยถอดใจแล้วไม่ได้กินน้ำทุกคนครับแต่อยู่ดีๆเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ รถที่จอดบนสะพานฝากระโปรงเด้งเปิดขึ้นมาเองผมสาบานเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันเด้งเปิดขึ้นมาเองจริงๆแล้วด้านใน คือ น้ำเต็มรถ ผมไม่รู้เลยว่ามีน้ำมาอยู่ในนี้ได้ยังไงแต่หิวน้ำมากเลยครับผมอย่างนี้ครับขอโทษ เจ้าของรถอะไรเนี่ย เจ้าของรถเบนซ์ขอไข่งองู2434สงขลานะครับผมขออนุญาตครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซื้อน้ำต่อนะครับอย่าว่ากันครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครได้กินน้ำเลยแล้วก็หิวน้ำหิวข้าวกันมาก2434ทักไปในเพจได้นะครับผมขออนุญาตซื้อน้ำต่อหมดด้านหลังนี้เลยนะครับขอบคุณครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับขออนุญาตซื้อน้ำต่อหรือผมเหลือไว้สักแพ็คนึงก็ได้ครับขอบคุณครับ ผมขอซื้อนะขอซื้อนะไม่ได้หยิบไปทักไปเอาตังค์ในเพจได้เลยนะครับขอประทานโทษจริงเวลานี้ทุ่มกว่าจะ